ชวนมาติดผ้าม่านด้วยงบหลักสิบ มีอะไรบ้างมาดูพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกก็มาวัดพื้นที่กันก่อนนะจ๊ะ ความยาวเท่าไหร่ก็เอาไปตัดกับลวดเลยลวดผ้าม่านตัวนี้เราซื้อมาจาก YOJI Online ราคาหลักสิบเท่านั้นบอกเลยว่าแข็งแรงมากๆ ปลายลวดก็ติดได้2แบบ ไม่ว่าจะเป็นขอเกี่ยวผ้าม่านหรือห่วงเกี่ยวผ้าม่านก็แล้วแต่ชอบเลยจ้า วันนี้เราเลือกใช้ขอเกี่ยวผ้าม่าน เพียงแค่สอดเข้าไปแล้วก็หมุนตัวเกลียวนะคะ ให้เข้าไปในลวดเท่านั้นเอง เพียงเท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เราก็จะใช้สกรูนะคะ เจาะกำแพงนะคะ เอาตะปูนะคะไปเกี่ยว จากนั้นเอาผ้าม่านใส่ลวดลงไปนะคะ ก็ดึงลวดให้ตึงค่ะ จัดระเบียบผ้าม่านให้สวย เราก็ได้ผ้าม่านไว้ติดบ้านแบบราคาหลักสิบกันแล้ว ใครอยากมีผ้าม่านติดห้องนะ แต่ว่าไม่อยากซื้ออุปกรณ์แพงๆนะ แนะนำเป็นลวดแขวนผ้าม่านตัวนี้เลยจ้า สั่งซื้อได้ที่ YOJI Online ราคามิตรภาพหลักสิบก็สามารถเนรมิตห้องสวยๆได้แล้วค่ะ